สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะท่านหนึ่งนะคะค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ สิบเอ็ด เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยต้องทำอย่างไร ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป จะแลจะได้รับย้อนหลังไหมค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะท่านอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นให้ท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอไปลงได้เลย ท่านลงในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยที่ไม่ได้รับย้อนหลังนะจ๊ะ ไม่ได้รับย้อนหลัง เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะ ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ ไปลงได้เลย ลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารนะคะ เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด นะคะ โดยปกติแล้วถ้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะ แต่ท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้เลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปลงในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือในช่วงนี้ค่ะเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป แต่ถ้าท่านยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะไม่สะดวกไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนค่ะก็นำเรียนเลยนะคะว่าท่านลงในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยที่ไม่ได้รับย้อนหลังนะจ๊ะพอน้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์เลยค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยให้ด่วนให้ไวนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านลงไปแล้วลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเปลี่ยนต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ